สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาชมสวนเตยหอมที่บ้านผมเองนะครับ ซึ่งเราปลูกไว้เป็น พืชเสริมนะครับ พืชหลักของเราก็คือผลไม้พวกส้มโอมะม่วงกระท้อนอะไรต่างๆ แต่ที่ร่องน้ำเนี่ยก็จะปลูกเตยหอมแซมไว้ครับ ดูสิครับ งามมากๆ ซึ่งมันก็จะอยู่ในร่มนะครับทำให้อ่าเตยเนี่ยแตกกอได้สวยแล้วก็น้ำไม่เคยขาดนะครับ นอกจากร่มของพวกต้นมะม่วงต้นส้มต้นกระท้อนแล้วนะครับ อ่าก็จะทำสแลนให้ด้วยตรงไหนที่มันโดนแดดเยอะๆเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ซึ่ง มีค่อนข้างเยอะเลยแหละ ตอนนี้ที่สวนเราก็ขายสองแบบนะครับ ก็คือขายให้คนที่เอาไปกำดอกไม้กับคนที่เอาไปทำขนมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแชร์แล้วก็มา อ่าให้ชมสวนเตยหอม เพื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านเกษตรกรนะครับที่ อยากปลูกแล้วก็ กำลังค้นคว้าหาวิธีปลูกแซมพืชหลักอยู่หรือพ่อค้าแม่ค้าที่อยากรับไปขายหรือรับไป ทำอะไรก็ตามเพื่อที่จะเอาไปสร้างอาชีพไปเพิ่มมูลค่าอะไรก็ ชมคลิปนี้ ได้นะครับเดี๋ยวจะพาชมไปเรื่อยๆอ่า ตอนแรกเลยมันก็ขายไม่ได้พอหลังๆมันเริ่มสวยเริ่มมีเยอะเนี่ยก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามา อ่าก็ถามว่ามันเป็นรายได้ที่เยอะไหมก็ไม่เยอะครับแต่มันก็พอเป็นรายได้ให้แบบว่า ตอนที่ผลไม้อื่นๆของเรายังไม่ออกเนี่ยมันก็พอจะเป็น รายได้ เข้ามาได้นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีพืชเสริมตรงนี้เลยเนี่ยเราต้องรอผลไม้หลักอย่างเดียวเนี่ยมันก็ใช้เวลานานบางทีเดือนสองเดือนเราก็ไม่ได้ขายอย่างเงี้ยฉะนั้นรายได้มันก็ไม่ได้เข้าสวนของเรานะครับ นี่สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ สนใจนะครับ ไม่ว่าจะขายเอาไปกำกำเป็นดอกไม้ไปพับดอกไม้หรืออะไรก็ได้เป็นเป็นเอาไว้บูชาพระครับก็ติดต่อเข้ามาได้หรือแม้จะกระทั่งเอาไปทำขนมเนี่ย ก็ก็จำหน่ายเช่นกันนะครับคือส่วนของผมเนี่ยอยู่ที่ ตำบลโพงามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ ซึ่งเข้ามาไม่ยากอยู่ใกล้ๆกับวัดโบสถ์วัดโบสถ์โพงามที่มีสะพานข้ามแม่น้ำน้อยครับ อ่ามันมีทั้งเข้ามาตัดเองเข้ามาตัดเองที่สวนเนี่ยมันก็จะราคาถูกแต่ถ้าเกิดว่าให้คุณพ่อตัดให้ก็ได้ก็คิดอีกราคาหนึ่งฉะนั้นโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับเบอร์โทรคุณพ่อคนที่เฝ้าสวนอยู่สวนตลอดนะครับก็คืออ่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม ศูนย์ สี่ สอง สาม ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม ศูนย์ สี่ สอง สาม นะครับเรามีขายตลอดแล้วก็งามอยู่ในร่ม ไม่เคยขาดน้ำแล้วก็เราไม่ได้ฉีดยาอะไรใดๆเลยนะก็คือใช้ปุ๋ย ขี้วัวอาจจะมีปุ๋ยเคมีบ้างปุ๋ยเคมีที่ที่เราเอาใส่ผลไม้อะแล้วเราก็มาหว่านๆให้เตยได้กินบ้างมันถึงงามนะครับนี่ เยอะมากๆนะครับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดอยากรับไปขายต่อยินดีครับหรือใครจะมาเที่ยวสวนผมจะมาอ่าซื้อผลไม้ เช่นส้มโอเนี่ยส้มโอกำลังมีลูกอยู่แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับส้มโอของเราก็ปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้เร่งไม่อะไรก็คือ ผลก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เหมือนสวนอื่นตอนนี้กระท้อนก็มีครับตอนนี้หน้านี้ กระท้อนค่อนข้างเยอะกระท้อนนี่ก็ออกไม่ทันนะครับกระท้อนนี่ขายแค่โลละสามสิบบาทเอง มีทองกำมะหยี่กับปุยฝ้ายนะครับส่วนส้มโอก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็โลละสี่สิบบาท แต่มะม่วงตอนนี้หมดไปแล้ว มีกล้วยกล้วยก็เราก็ขายนะครับ ตอนนี้หลักๆคลิปนี้เราให้ดูเตยก่อนนะครับจุดประสงค์ เตยยอดงามๆก็คืออยากได้เป็นคันรถมาทีเดียว แล้ว ได้เยอะ เอาไปขายต่อได้เยอะๆเนี่ยก็มาได้เลยนะเตยของเราค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีให้แบบสม่ำเสมอดูดิ ตอนนี้เดินมานี่มีแต่เตยทั้งนั้นเลยนะ เห็นไหมแล้วแล้วเรามีน้ำตลอดเพราะว่าเรามีร่องน้ำเป็นคูน้ำเนอะแล้วก็ มันจะมีน้ำไหลผ่านคุณพ่อก็เปิดน้ำใส่ตลอดเนี่ยงามมากๆติดต่อกันเข้ามาได้เลยตรงที่เราเดินมาตรงนู้นนะ ค่อนข้างไกลอยู่นะ เห็นปะ เออ อันนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆที่จะบอกเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยล็อกนั้นก็เป็นเตยอีกเช่นกัน อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปดูกัน กระท้อน ยังไม่แก่ เต็มที่ก็เลยยังขายไม่ได้ทั้งหมดนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูเตย เยอะมากๆ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับถ้าติดต่อคุณพ่อไม่ได้ก็ติดต่อที่ผมก็ได้ที่เบอร์โทรและ ID LINE ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า เดี๋ยวผมส่ง location ให้ มาไม่ยากนะครับอยู่ติดแม่น้ำน้อยเลย ขี่มาไม่ยากถ้าอยากจะมาสวนมาตัดเตยหรือมาซื้อเตยเนี่ยได้เลยนะครับหรือจะซื้อผลไม้อย่างอื่นก็ได้ที่สวนมีค่อนข้างเยอะอยู่แต่ก็ ถ้าอยากใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากขายส่งเนาะ อยากเอาไปขายต่อให้ได้กำไรเยอะๆมาเก็บผลผลิตเองก็ได้นะเพราะว่าผมก็ต้องไปทำงานเนาะคุณพ่อก็อยู่ กับคุณแม่บางทีก็ไม่ไหวถ้าเกิดว่า อาจจะ มาตัดเยอะๆอย่างเงี้ยก็คือมาตัดเองก็ได้ก็ราคาก็จะลดลงมาเราเราไม่ได้คิดราคา อ่าที่แบบว่า แพงมากเกินไปเพราะว่าให้เราอยู่ได้ เจ้าของสวนอยู่ได้แล้วก็ พวกพี่ๆที่มาซื้อก็อยู่ได้เช่นกันนะครับรับรองว่ามาซื้อแล้วได้กำไรแน่นอนเพราะว่าพี่ๆหลายๆท่านส่วนมากเขาก็ ที่มาซื้อเตยไป ทำดอกไม้ ไปไปมัดเป็นดอกไม้บูชาพระเนี่ยเขาก็มาตัดเองเพราะเขาก็จะเลือกสวยๆ ตามที่ใจเขาต้องการเขาก็เลือกเองเลย ส่วนพี่อีกคนนึงเขาก็เอาไปขายไปทำขนมอะไรเงี้ย เขาก็มาตัดเองบ้างบางทีเขาไม่มีเวลาก็ให้คุณพ่อตัดให้ ซึ่งจริงๆแล้วเราอยากให้มาตัดเองอยากให้มาเลือกเลยอยากได้แบบไหนนะครับ อยากให้มันงามมากแค่ไหนเดี๋ยวรดน้ำจะใส่ปุ๋ยเพิ่มให้ก็ยังได้นะครับ นี่ เยอะมากๆรับรองว่าถ้าใครขายแบบว่าเตยทั้งปีอ่ะ แบบเอาผลิตภัณฑ์เกี่ยวจาก เตยเนี่ยเอาไปขายหรือเอาไปแปรรูปไปทำอะไรก็ตามนะไม่ว่างานใดๆอ่ะ คือรับประกันว่าถ้ามาสวนผมแล้วมันจะมีเตยให้แบบสม่ำเสมอแม้กระทั่งเดือนเมษาหรือหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ย ก็ยังรดน้ำให้แล้วก็ ใส่ปุ๋ยดูแลเป็นอย่างดีก็คือมันจะงามลักษณะนี้ตลอด ซึ่งรับประกันได้เพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยส่วนมากก็จะมีคนเข้ามาเยอะเพราะว่าสวนอื่นเขาก็จะแห้งแล้วก็ ไม่ค่อยสวยเพราะว่าของเรามันอยู่ในร่มเนาะแล้วมันเรารดน้ำต้นไม้รดน้ำผลไม้อยู่แล้วมันยังไงมันก็จะมีน้ำอะครับ มันมีน้ำมันก็จะชื้นแล้วมันก็จะงามจริงๆมันปลูกไม่ยากนะครับ เดี๋ยวปลูกสัก อ่าสิบต้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะขยายไปเรื่อยๆอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็พยายามให้มัน อ่าได้น้ำตลอดเวลาแล้วก็อย่าอย่าโดนแดดจัดอ่ะคือต้องโดนแดดแบบลำไรอย่างเงี้ยโอเคถ้าเกิดว่าขาดน้ำกับโดนแดดเยอะเนี่ยเรียบร้อยเลยมันก็จะไม่สวยนะครับปุ๋ย จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะเขาเจริญเติบโตได้ดีมาก หรือใส่นิดหน่อยก็จะดีมันก็จะเขียวแต่ เรื่องของยา ยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆไม่เคยฉีดไม่เคยทำอะไรใดๆเลยฉะนั้นต้นทุนในการปลูกเตยเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะแล้วก็ถือว่าน่าทำนะครับถ้าเกิดว่าเรามีลูกค้าเนาะ อ่าก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็มา present หรือแบบ โชว์แชร์ แนะนำ สวนเตยหอมที่บ้านของผมเองนะครับถ้าเกิดว่า ตามที่บอกเนาะท่านใดดูเพื่อเอาไปเป็นความรู้ก็ศึกษาได้แต่ท่านใดเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากมาซื้อเพื่อ เอาไปขายต่อหรือเอาไปแปรรูป ทำอะไรก็ตามก็อย่าลืมทักกันเข้ามานะครับ ที่เบอร์พ่อผม ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม ศูนย์ สี่ สอง สาม แล้วก็เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์โทรทั้งคุณพ่อและของผมไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับถ้าใครแบบดูคลิปมาไม่ถึงตรงนี้เนาะก็อาจจะไม่เจอเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยดู อยากขายนะครับอยากขายก็คือแค่แบบว่า มันเป็นประโยชน์ต่อผมไม่ได้ค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวก็ยังดี ส่วน พี่ๆที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เอาไปทำ ต่อยอดเป็นแปรรูปเอาไปสร้างกำไรได้นะก็ยินดีนะครับเราก็วินวินทั้งคู่เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ